คุณพี่สุดหล่อด้วยนะคะ จะต่อส่งท้ายด้วยเพลงนี้แล้วกันนะคะ ขอมาจัดให้แล้วนะคะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกจิบบ่โหดบัดโหดคือคักแน่น้อยสมอยากอายตอนเบาน้ำผู้สาวสมอยากอายตอนเบาน้ำผู้สาวกางเกงในสีเขียวพี่เหี่ยวไหมคะ เซลเล่นโอ้ นานา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายหุ่นใส่แบบสบายรุ่นแต่นั้นตั้งมาพอคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้คนลูกหล่อ ลืมหัวเจ็บลืมหัวเจ็บโอ้ นานา โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบรางวัลค่ะ
โอนให้กับเขาด้วย
โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ นานา ลืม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 หัวสิบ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  เมื่อกี้ในข้างเดียวอีกข้างยังว่างอยู่นะ อิสระ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกเจ็บโหดปาดโทษคือขักแน่นอนสมอยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสมอยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นหายแท้นอ โอ้ นานา อันนี้ขาวมากไม่เขียวแล้วกัน กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นแต่ตั้งมาพอคงเสียเอียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียเอียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้บอกคนลูกหล่อ ลืมหัวเสียบลืมหัวเสียบ โอ้ นานา โอ้โอ้โอ้ลืมหัวเสียบลืมหัวเสียบโอ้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 ลืมหัวเสียบลืมหัวเสียบลืมหัวเสียบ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  โอ้ นานา ลืมลืมลืมหัวเสียบลืมลืมลืมหัวเสียบลืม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 หัวเสียบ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  ขอบพระคุณค่ะ ที่ชัยนาทนี่ที่ไร่ที่นาเนาะเยอะเนาะ <laughs> ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะเดี๋ยวนะคะขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะโอ้โหเสียงปรบมือยังดังปีเปาะปีเปาะอยู่นะคะ ตั้งแต่หนูมาหนึ่งปีละเปาะปีเปาะ พูดไม่ถูกเลย พูดไม่ถูกเลยลิ้นพันกัน ก็ต้องฝากผลงานของหนูไว้ด้วยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกนะคะแล้วก็ ป๋าชูนะคะแล้วก็
จบแล้วเหรอคะเนี่ย
พี่ๆอาจารย์นักดนตรี จ๋าพี่จะเล่นกันต่อใช่ไหมคะพี่ต่อไหม <laughs> ปิดเวทีพรุ่งนี้เรายังมี วงกันต่อนะคะแล้วก็ วันมะรืนน่าจะเป็นน้องการนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณวงดนตรีแสงสีเสียงในค่ำคืนนี้ต้องบอกเสียงดีแน่นมากนะคะวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มอบรางวัลมาให้ที่สำคัญขอให้ร่ำให้รวยค่ะสวัสดีค่ะ